มาดื่มคนที่บ้าน
จริง
มันลืมแม่แล้วนะแม่
ไม่จริง
แม่คอย
ไม่จริง
แม่
ไม่ต้องเสียใจนะแม่
ครับ
เห็นไหมล่ะฉันบอกแล้วยายคอยสบายดี
สงสารตะคอย
แม่ ไอ้คลามแอบฟังอยู่ข้างฝาก สงสารแม่ข้า และแม่คลอย เห็นแม่ร้องไห้ ครามใจละหอย อีน้อง ห้าร้อยตอแหล อะโถเอ้ยหงามคำน้ำค้าง น้ำใจหคุณดังน้ำข้าว อันนี้ไม่หลงน้ำกะหาม มาลืมน้ำเก่า ลืมน้ำนมเออจากเต้าและคนแก่ มีผัวร่ำรวยถ้าแม่ป่วยถ้าไม่รู้นี่มันเกิดถ้ามาจากรู้อะไร ลูกแม่บุญปลูกคดีแน่เขาลืมแม่เสียที่ไหน เสียหนึ่งคดีแน่ถ้าลืมแม่เสียที่ไหน และแต่อีกครั้งมันทำไมถ้าลืมแม่ อะไรจะมีที่ไหน น้ำใจมนุษย์แม่คือสิ่งสูงสุดพระประเสริฐ ไม่มีแม่เรานี้ และเป็นที่และกำเนิด อีกข้างเอ้ยมึงไม่เกิดพมาแน่ๆไม่กลับมาดู ทิ้งแม่อยู่โดดเดี่ยว เจ็บป่วยก็ไม่เลี้ยวมาแลง